สวัสดีครับพบกับผม Mheegamer และ Tales of Berseria part ที่ 10 นะครับ เปิดมาก็หน้าเรือเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าคราวที่แล้วผมส่งเรือไปสำรวจครับ
A pendant?
แล้วก็ได้ไอ้นี่มาฮะ
Nothing of any worth to me.
จิวเวลรี่นะครับ pendant นะฮะสร้อยคอนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ มันไอวอลเวตมันบอกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ แต่ว่ามันดีตรงที่ว่าเราส่งเรือไปสำรวจเนี่ย แล้วมันจะได้ skill มาด้วยฮะ จะมีเนี่ยฮะ skill Basic Training นะฮะ ลูกเรือเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นด้วยเพลงดาบรันเกสึ ซึ่งจริงๆ อันนี้มันก็ไม่ใช่อะไรนะ แถมเวลามันนับนอกเกมด้วยนะ นี่คือผม save แล้วคราวที่แล้วแล้วผมกลับมาเนี่ย มันก็ปกติฮะ คือนั่นแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกับคนหน่อยดีกว่า
Mommy,
แม่ จ๋า
when's the prince gonna talk?
เมื่อไหร่เจ้าชายจะพูดสักทีอ่ะ
The exorcists are coming too, right?
พวกมือปราบจะมา ด้วยใช่ไหม
I'm sure they will, dear.
แน่นอนอยู่แล้ว ลูกรัก
People are saying it's going to be a very important announcement about the Abbey.
ผู้คนบอก ว่า มันจะ เป็นการประกาศครั้งยิ่งใหญ่ของทางโบสถ์เลยล่ะ
I want to see the exorcists!
หนูอยากเห็นพวกมือ ปราบจัง
We need to thank them for saving us from the demons!
อยาก ขอบคุณพวกเขาที่ช่วยเราจากปีศาจน่ะ
You're right. We all have to show them our gratitude and help them however we can.
ใช่แล้ว ล่ะ พวกเราน่ะ ต้องแสดงความขอบคุณแล้วก็ช่วยเขาทุกครั้งที่ช่วย
Yeah!
ได้
I'll follow the rules, too.
ได้เลย หนู จะทำตามกฎหมาย
I won't be selfish.
หนูจะไม่เห็นแก่ตัว
They sure are popular.
พวกนั้นก็ ดังใช้ได้นะ
Because these people don't know the truth.
เป็นแบบนี้เพราะผู้คน ไม่รู้ ความจริง
You think that's so? That the exorcists are fighting the demons they themselves cannot.
คิดว่าเป็นอย่างนั้นเห รอ ความจริงคือเพราะพวกมือปราบช่วยปราบ ปีศาจที่ออกทำร้ายผู้คนนั่นแหละทำไมผู้คนถึงสนับสนุนมือปราบ
That's why the people support the exorcists.
โอเค คือเอาจริงๆมันก็เป็นแบบนั้นนะครับ แต่แบบ <laughs> คือวอลเวตมันแค้นมากไงนะครับ แล้วก็คือเรายังไม่รู้อะไรเลยว่าพวกอาร์เทเรียสมันต้องการอะไรกันแน่ บนหลังคานี่มีไอ้วิญญาณแมวแล้วก็หีบแมวนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดู 95 บ้าไปแล้ว แมวนี่ตัวละ 95 ครับ แล้วเดี๋ยว ดูรอบๆก่อนนะครับว่ามี item ให้เก็บหรือเปล่า เพราะว่าตรงนู้นเห็นมี item นะครับ เดี๋ยวเราลงไปกัน คือ part นี้เนี่ยผมปรับเสียงมาด้วยนะครับ เพราะผมรู้สึกว่า part ก่อนๆเสียงมันดังเกินไปนะครับ แล้วก็แบบเสียงที่ฟังผมพูดเนี่ยมันดูอู้อี้อู้อี้นะครับ part นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างบอกกันด้วยนะครับ เผื่อโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่โอเคก็บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวเราเอายังไงดีล่ะเนี่ย คือ map นี้ก็มี item นะครับ ลองเดินหาดู ส่วนผมจะไป map ถัดไปละ ลองดูใน minimap ก็ได้เนี่ยขึ้นตามนี้แหละนะครับ มีดแกน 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 คนเหมือนจะเยอะแต่ไม่เยอะหรอก
Listen to those cheers.
โอ้เสียงเชียร์นี่มัน
The royals sure have these folks in line.
อะไรกันพวกชนชั้นสูงคงดีใจที่ประชาชนทำตาม
Subjects, may I have your attention?
ทุกคน ผมขอเวลาสักนิดหนึ่งได้ไหมผมเพอร์ซิวาลแอส
It is I, Percival Asgard, Crown Prince of the Midgand Empire.
การ์ด รัชทายาทของอาณาจักรมิดแกน
His Majesty, my father, and I are pleased to celebrate with you on this auspicious day.
ท่านราชาพ่อของ ผม และผมขอ แสดงความ ยินดีและอยากจะเฉลิม ฉลองไปกับทุกคนในวันอันน่ายินดีนี้
The ceremony's started. It'll be impossible to slip in now.
งานเริ่มขึ้นแล้วสินะ เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะแอบเข้าไป
After the opening 10 years ago,
หลังจากเหตุการณ์เมื่อ 10 ปีที่แล้ว อาณาจักรของเรา
our kingdom faced an existential threat,
ต้องต่อสู้กับภัยร้ายมากมาย
both from demons and the terrible spread of demon blight.
ไม่ว่าจะเป็นจากปีศาจหรือการแพร่กระจายของเชื้อ ร้ายแห่งปีศาจ แต่แล้ววันหนึ่ง
However, one
ชายคนหนึ่งก็ลุกขึ้นมา
Raised a miraculous sword and stood
ต่อสู้ ด้วย ร่างกายและจิตใจ
so that the body and soul of the land
ปกป้องดินแดนนี้ ไม่ให้สูญหายไป
would not be lost.
Climb up if you want, but attacking now would be
จะปีนขึ้นไปก็ได้นะแต่
And the
suicide.
โจมตีตอนนี้มันฆ่าตัวตายชัดๆและคนคนนั้น
name of that man was Artorius Colbrand!
ก็คืออาโทเรียสโคเบน อาโทเรียส เสียงเชียร์อาโทเรียสกันนะครับ โอ้
None here, I trust, are unfamiliar with Artorius' noble act.
ในที่นี้คนที่ข้าเชื่อ ใจ คงไม่มีใครไม่รู้จัก อาโทเรียส ชาย
To bring us salvation from demons, he sacrificed everything.
ที่ปลดปล่อยเราจากพวกปีศาจเขาเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาเป็นฆาตกร
But he's a murderer.
He called Lord Innominat one of the five Empyreans and blessed us with the strength of the Malachi.
เขาเรียกลอร์ดอิโนมิ นัส หนึ่งในห้า เทพ และมอบความ แข็งแกร่งแห่งมาลาคิมให้กับเรา
He's a murderer!
แต่เขาเป็นฆาตกร โอ้ เวลเวต
He serves as a shining beacon of reason in this world of turmoil.
เขา เปรียบ เสมือนป้อมปราการแห่ง เหตุผล ในโลกที่ไร้เหตุผลใบนี้
And reason is what binds us.
และเหตุผลนี่แหละที่ หลอมรวมพวกเรา
But
แต่มันฆ่าเขา
you killed him! You took everything that I loved!
มันเอาทุกอย่างที่ฉันรักไป
So raise your voices in praise to Artorius'
เพราะฉะนั้น ส่ง เสียงเชียร์ ให้กับอาโท เรียส
devoted work,
ผู้ที่ทำงาน
to the Savior who purifies evil and guides our flock.
ผู้ที่ปลดปล่อย ผู้ที่จัดการเหล่าปีศาจ และนำทางพวก
Let us call him our shepherd.
เรา และเราจะเรียกเขาว่านักบุญ นักบุญ นักบุญอาโทเรียส นักบุญอาโทเรียส โอ้โห น้อยแน่ เป็นนักบุญเลยครับแสดงว่า อันนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องก่อนภาคเซทิเรียเป็นพันปีนะตามที่ผมอ่านมาแสดงว่าอันนี้เป็นนักบุญคนแรกหรือเปล่า <laughs> เป็นผู้ร้ายด้วยนะสุดยอดเลยทีเดียว คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเรารอดูนะครับรอดู อยากรู้ครับว่าเรื่องมันจะเดินไปในทิศทางไหน
Even though the world was filled with suffering,
ถึงแม้ว่า โลกใบนี้จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด
I had to
แต่ผมก็ยังมีบาง
ask something tremendous of you all.
อย่าง ที่ยังต้องขอร้องจากพวกคุณทั้งหมด
I entrusted you to endure the pains of reason.
ผมเชื่อใจ ให้ทุกคน อดทน กับบาดแผลแห่ง
I asked you to bind yourselves with shackles of your own will.
เหตุผล ผมขอร้อง ให้ระงับความ อยากส่วนตัวเอา
For the only blade that can expel calamity
ไว้เพราะดาบเดียว ที่จะ ขับไล่ภัยพิบัติไปได้
is one forged from unshaking reason
คือการยึด มั่นในเหตุผล
and the iron will to do what must be done.
และ นั่น ทุกอย่างจะเรียบร้อย
And now that very blade stands ready
และ ตอนนี้ ดาบนั่นก็อยู่ต่อหน้าเรา แล้ว ตอนนี้
before all of us today.
อยู่กับพวก เราทุกคน
I offer my body and my life
ผมขอ
in service to the people of this great land.
มอบร่างกาย และชีวิต ในการรับใช้ผู้คนแห่งดินแดนนี้
With the blessings of the Empyrean Innominat, I will guide you
ด้วยคำอวยพร แห่งเทพอิน โนมิเนต ผมจะนำทางทุกคนไปสู่โลก
to a world without calamity.
ที่ไร้ภัยพิบัติ
And this world's suffering
และความเจ็บปวด ของโลกใบนี้
will be nothing but a distant memory!
จะกลายเป็นความทรงจำที่ถูกลืมเลือนนั่นอย่างหล่อนะครับ โคตรหล่อ <laughs> มองครับ
But you're the one who murdered.
แต่แกเป็นคนที่ฆ่าเขา นี่โง่หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมันก็เห็นเราหรอก
You're the one who killed Laphicet.
แกเป็นคนที่ฆ่าลาฟิเซตอะไรนะ โอ้โห บีบจนแบบเลือดออกมือเลยครับ
The Shepherd Artorius.
นักบุญอาโทเรียสงั้นเห รอ
That's who you're after?
นี่คือคนที่เธอตามล่าอยู่งั้นเหรอ โอ้
Oh, and here I was hoping you'd just straight up pounce on him.
ฉันก็นึก ว่าเธอจะเดิน เข้าไปจัดการเขาตรงๆซะอีก
That would be certain death.
ฮะอย่างนั้นมันฆ่าตัวตายชัดๆไม่ละ
No. I need a sword of reason and will.
ฉัน ต้องการดาบแห่งเหตุผลและความมุ่งมั่นมากกว่านี้
That's the only thing that can kill him.
นั่นแหละเป็นสิ่งที่ฆ่ามันได้
Killing Lord Artorius.
ฆ่า ลอร์ดอาโทเรียสงั้นเห รอ
Playing it safe?
เอาแบบปลอดภัยเหรอน่าเบื่อจัง
Boring!
ก็น่าเสียดายอยู่
Regrettably, it is at this juncture we go our separate ways.
นะแต่ถึง ตอนนี้เราคงต้องแยก กันแล้วล่ะ
I've got a bit of hunting to do.
ฉันต้องไปตามล่าน่ะ
No one's stopping you.
ไม่มีใครห้ามเธอเลย
Goodbye.
ลาก่อนนะ
Farewell! May your days be fruitful and your nights tormented.
งั้นลาก่อน ขอให้มีความสุขทั้งวันความโชคร้ายทั้งคืน <laughs> อะไรของมัน
If our enemy's calling himself a shepherd, he won't be going into hiding.
ถ้าศัตรู ของเราเรียกตัวเองว่านักบุญแล้วก็ เขาคงไม่ซ่อน ตัวหรอกเพราะฉะนั้นเราต้อง
Let's take this slowly.
The old man behind him.
ระมัดระวังเขา ไว้ คนที่อยู่ข้างหลัง เขา
Melchior, I take it?
Yeah.
นั่นคือเมลเคียสินะ ใช่
Let's gather information on these people.
เราไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ คนพวกนี้กัน
If we know what they're planning, we can find a weakness.
ถ้าเรารู้ว่ามันวางแผนอะไรไว้ เรา ก็หาจุดอ่อน
They're the most powerful men in the land.
ได้ คนพวกนี้
If we're going to look into them, we need a lead first.
ทรง อิทธิพลที่สุดในดินแดนนี้เลย อย่างน้อยเราต้องการ
Eisen,
ข้อมูลนิดหน่อย
do you have any underworld contacts in the capital itself?
ไอเซน นายรู้จักองค์กรใต้ดินที่ อยู่ในเมืองหลวงบ้างหรือเปล่า
Like your friend at the port?
เหมือนเพื่อนที่ท่าเรือนั่น
I don't go inland much, I'm afraid.
น่ะ ฉันไม่ค่อยมาที่นี่ บ่อยเท่าไหร่
But Aifread has close ties to a shadow guild.
แต่ไอฟรีดก็ สนิทกับพวกที่เรียก ตัวเองว่าสมาคม
A tavern in the city, run by an old man called Baskerville, serves as a front for them.
เงา ร้าน เหล้า ที่มีตาแก่ชื่อบาสเกลวิล
A shadow guild?
สมาคม เงางั้นเหรอ
Those sorts of things actually exist?
มีของแบบนั้นอยู่ด้วยงั้นเหรอ เออ
<laughs>
ฮ่าฮ่า ฮ่า
That settles it. Let's head to that tavern.
เอาละ งั้นเรารีบไปที่ ร้านเหล้านั่นกัน
They'll have food, I'm sure.
มันต้องมี อาหารขายแน่
Why not?
แน่นอน คือตอนนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าอะไรรู้ไหม ผมรู้สึกว่าต้องรีบเอาหน้าวอลเวตออกเลยครับ หน้ามันมีแก้มแดงอยู่ด้วยนะครับ เอาออกนะครับ เดี๋ยวดูตัวอื่นด้วย โอเค ไม่ได้ใส่ ตลกเลยเมื่อกี้ cutscene นะครับ
My stomach made a weird noise.
ท้องฉันส่งเสียงแปลกๆนั่นเป็นอีกสัญญาณว่านายยังไม่ตาย
That's another sign that you're alive.
มีฉากคุยอีกแล้วครับ กด
The exorcists sure were out in full force to see the shepherd's inauguration, weren't they?
พวกมือปราบมากันเต็ม กำลังเลยมาเพื่อฟังการประกาศ ของนักบุญใช่ไหมล่ะ แล้วคนที่นายตามล่าอยู่ล่ะฮะ
What about that guy you're after? Was he there?
เขาอยู่ที่นั่นหรือเปล่า
What, and have to stand around looking all proper?
มายืนเท่ๆแบบเนี้ย
No, that's not his style.
มันไม่ใช่สไตล์ของเขา หรอก
But I thought he was one of the top exorcists.
ฉัน เดาว่าเขาคงเป็นมือปราบระดับสูง สินะ
That wouldn't matter to him.
มันไม่สำคัญสำหรับเขาหรอกนะ
Huh. All right.
ก็ได้
Actually,
จริงๆแล้วเวลเวต
Velvet, speaking of the shepherd, I noticed he wasn't using his right arm.
พูดถึงเรื่อง นักบุญ เขาไม่ได้ใช้แขนขวา เลยนะ
Is he hurt or something?
เขาเจ็บหรือว่ายังไงใช่
Yeah, he was badly wounded a long time ago.
เขาเคย บาดเจ็บสาหัสนานมาแล้วน่ะ
He lost the use of his sword arm.
เขาเสียมือข้างที่ ถนัด
That's what I figured.
นั่นแหละ ที่ฉันคิด
But don't get the wrong idea.
แต่อย่าคิดอะไรผิดไปล่ะ
He's still a master swordsman with his left arm.
เขา ยังเป็นสุดยอดนัก ดาบอยู่ดี แม้ จะมีแค่แขน
I can tell that from the way he moves.
ซ้าย ฉันเห็นก็รู้แล้ว นะ
His movements are steady and measured, and his chi is centered below his navel.
การ เคลื่อนที่ของเขา มันมั่นคง และพลังของเขาน่ะมันไหลวนอยู่บริเวณท้อง
Huh?
แล้วมันทำไมงั้นเหรอ
Why does that matter?
Some people say that all the body's spiritual energy
บาง คนบอกว่าพลังวิญญาณของร่างกายน่ะ จะถูกเก็บไว้บริเวณ
gathers in a place about 2 finger widths below the navel.
ท้องน้อย
Even when he appears to be in a state of total peace, his guard is never down.
ถึงเขา จะปรากฏตัวแบบสงบ สงบ แต่เขาไม่เคยประมาทเลย
He's a formidable adversary.
เขานั้นสุดยอดไปเลย
And I think I know why my target has placed himself at Artorias' side.
และฉันรู้แล้ว แหละว่าทำไมเป้าหมายของฉัน ถึงอยู่ใกล้กับอาโท เรียส
Because now I want to take Artorias down too.
เพราะว่า ฉันก็อยากจัดการอาโทเรียสเหมือนกัน โอเคครับ คือ อยากจะสู้กับอาโทเรียสใช่ไหมประมาณนี้ มันมีโลโก้ใหม่เพิ่มขึ้นมาครับ ไอ้ร้านสีม่วงๆอ่ะ แต่เดี๋ยวเราไปคุยกับคนก่อนดีไหมเนี่ย คนตรงกลางเมืองเนี่ย แล้วค่อยเข้าไปร้านนี้นะครับ
Shepherd!
นักบุญ
Savior of mankind who guides us through the darkness.
ผู้ช่วยเหลือมนุษยชาติ ผู้ที่จะนำพา เรา
What an appropriate title for Lord Artorias.
ผ่านความมืดมิด เป็นชื่อที่เหมาะกับลอร์ดอา โทเรียสจริงๆ
I believe in him.
ฉัน เชื่อใน ตัวเขา
As long as we have Shepherd Artorias, we'll make it through this era of disaster.
ตราบใด ที่เรามีนักบุญอาโทเรียส เราก็จะผ่าน ยุคมืดมนไปได้นักบุญ
Shepherd Artorias.
อาโทเรียสงั้นเหรอ
How pompous can you get?
ไอหมอนี่มันดังขนาดไหนกันนะ
Artorias has already seized control of all religious and secular power in Midgand.
อาโทเรียสเนี่ ย แทบจะควบคุมศาสนาใน มิสแกนแล้ว
But now that he's taken on this new title,
แต่ตอนเนี้ยเขาได้ตำแหน่ง ใหม่ เขาไม่ใช่คนสำคัญธรรมดา
he's no longer just an authority figure. He's become the very hope of the masses.
แต่เขาก ลายเป็นความหวังของคนทั่วไป
A dangerous opponent indeed.
เป็นศัตรูที่อันตรายสินะ
After seeing that,
หลังจากเห็นเรื่องนั้นยังจะอยากสู้กับเขาอีกเหรอ แน่นอน สู้แน่ เขาจะเป็นพระเจ้าก็ได้ ฉันไม่สน ฉันจะต้องแก้แค้น ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ จ้า โอเค เราเข้าไปข้างในกันเถอะนะครับ อะไรเนี่ย คุยกับเจสิ ไม่ค่อยมีคนพาเด็กมาที่นี่เท่าไหร่นะ แต่เราก็มีอาหารที่อร่อยรู้ไหมจ้าโอ้ยวิญญาณแมว โอเค คุยดีกว่าครับ
What'll it be?
จะเอาอะไรงั้นเหรอ เอาอาหารให้เด็กนะแกงกะหรี่มาโบน่ะเป็นของพิเศษของร้านเราเลยล่ะทำตั้งอาทิตย์หนึ่งเนี่ย แกงมาโบงั้นเหรอ งั้นเอามาแล้วกัน แล้วรู้จักคนที่ชื่อบาสเควิลหรือเปล่า ได้ยินว่าจะเจอเขาได้ที่นี่ตาแกน่ะเหรอ ตอนนี้โดนจับแล้วก็โดนประหารไปแล้ว เพราะว่าผิดกฎของทางโบสถ์น่ะ โอ้ <laughs> ตายแล้วนะครับ ซวยเลย โอเค แต่เราได้กินนะครับ นั่งพงนั่งพักกัน สรุปมันเป็นลาฟิเซตจริงหรือเปล่า เวลเวต มาโบเคอรี่นี่อร่อยมากเลยอ่ะ เวลเวตก็เป็นคนรักเด็กนะครับเนี่ย <laughs> ไม่รู้รสนะครับ
You get along so well.
ดู ท่าทางสนิทกันดีนี่นาเขาเป็นน้องชายเหรอ
Is he your brother?
No.
ไม่อ่ะ
No, he wouldn't be, would he?
ไม่เห รอ เขาไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ
After all, your brother was murdered before your eyes.
ก่อนนะ น้องชาย เธอ โดนฆ่าต่อหน้าต่อตานี่ นา
How do you know that?
นี่รู้ได้ยังไงกัน
The shadows watch those who flinch from the light.
องค์กรเงาน่ะ มอง แสง จากความมืด
So the guild is still active, even after Baskerville's arrest?
งั้น สมาคมก็ยังอยู่ สินะ แม้แต่บัสเคอร์วิลโดนจับไป แล้ว
That's right.
ใช่แล้ว ล่ะ
Just like how Aifread's crew continues their piracy even without their captain.
ก็เหมือนกับโจรสลัดอัลเฟรดนี่แหละ ที่ยังเป็นโจร สลัดอยู่ แม้แต่กัปตันไม่มี แล้ว
So you're the contact?
งั้นเธอก็เป็นคนติดต่อสินะ
What may I help you with?
ต้องการให้ช่วยอะไร งั้นเหรอ
I want to know what Artorias is planning.
อยากจะรู้ ว่าอาโทเรียสวางแผนอะไรอยู่
Information such as that,
ข้อมูลแบบนั้น
it won't come cheap.
มันไม่ใช่ถูกๆนะ จ้ะ
I have here a list of jobs, not one remotely legal.
ฉันมีงานอันนี้ ไม่มีอันไหนเลยที่ถูก กฎหมาย
Take care of all of them,
จัดการงานนี้ ซะ
and I'll tell you what you want to know.
แล้วเรา จะบอกเรื่องที่เธออยากรู้ เยี่ยมครับแล้วมันให้เลือก จะเอาอันเอาไหนมันบอกให้เอาทุกอันไงแล้วทำไมมันให้เลือกอ่ะ เอาไหนดีอะครับ ตามหาและนำตัวนักเรียนที่ชื่อว่าเมนดี้กลับมาโอเค เอาไหม เดี๋ยวก่อนนะครับ เขาหายตัวไประหว่างที่อยู่ที่ถนนแห่งทะเลสาบแกลเลสโอเคอันแรกล่ะ ถ้าอยากจะทำลายสิ่งของแล้วก็ทำลายของที่อยู่ในโกดังท่าเรือเซ็กซัน แล้วอันนี้อ่ะอันสุดท้ายนะครับ หยุดการจู่โจมสมาคมแพทย์หลวงบนถนนแดนนั่นไฮเวย์ เอาอันไหนดีครับลองเอาอันนี้แล้วกันอันที่สองนะครับ โอเค มันดูเหมือนจะง่าย
Take this with you as documentation.
เอาละเอาไอ้นี่ไป
It's fake,
เป็นเอกสารมันเป็นของปลอมแต่ก็
but it's a good fake.
ปลอมได้ดี
It'll hold up to inspection.
เอาไว้ให้พวกทหารดู
It's registered to Magilu's menagerie?
ฮะ คณะมายากลมากี่ลูงั้นเหรอ
Oh? Was that not the name you gave to the guard at the gate?
โอ้ อันนั้นเป็น ชื่อที่เธอให้ยามไปไม่ใช่เหรอ
I can see you're a group to be reckoned with.
ดูเหมือน กลุ่มของคุณจะคำนวณไว้หมด แล้วนะ
Report back here once you're finished.
เอาเป็นว่าทำงานเสร็จแล้วกลับมาบอกแล้วกันแต่ก็
However, be aware that should you fail,
นะ ระวังไว้ด้วย
Then this conversation never took place.
ว่าไม่ควร พลาด งั้น
Got it.
การคุยเรื่องนี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นสินะจะไม่สร้างปัญหาแล้วกัน
I'll cause you no trouble.
I appreciate your understanding.
ดีใจนะที่เข้าใจ
You're welcome to stay the night, free of charge.
เธอจะอยู่ที่นี่สักคืนก็ได้ไม่ คิดตังค์
Forget about work until the morning comes.
ลืมเรื่องงานจนกว่าจะถึงตอนเช้า โอเค
<sighs>
เฮ้อ
Right.
ใช่แล้ว ล่ะ
You're missing Captain Aifread.
กัปตันไอฟรีดหายตัวไปสินะ
The captain has done much toward our viability.
กัปตันน่ะทำอะไรให้พวกเราเยอะเหมือนกัน
I promise that I'll share anything I hear about him for no charge.
เพราะ ฉะนั้น ฉันสัญญาว่า จะให้ข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับเขาไม่คิดตังค์เลย
Thanks.
ขอบคุณนะ
All we know is there was a pendulum on the ground at the last place he was seen.
ที่พวกเรารู้คือมัน มีลูกตุ้มหล่นอยู่บนพื้นที่เห็นเขาครั้งสุดท้ายน่ะ
And that Legate Melchior is connected to the captain's disappearance.
แล้ว ก็เจ้าเมลเคียนั่นเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของกัปตัน
How? We don't know.
ยังไงตอนนี้เรายังไม่รู้ โอเคอันนี้คือแบบ ที่ไออัลเฟรดไม่ใช่ที่ไอเซนมันรู้นะครับว่ากัปตันมันหายไปไหน แต่ว่าไม่รู้ว่าหายไปได้ยังไงนะครับ รู้ว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างโอ้มากินเหล้ากันไอ้สองคนนี้
Sounds like you've got problems of your own.
ดูเหมือนจะมีปัญหา เหมือนกันนะเนี่ย
Do you really have time to take on ours as well?
นี่ ยังมาช่วยเราอีกงั้นเหรอ
I could ask you why you've tied yourself up with Velvet.
ฉันต่าง หากที่ต้องถามนายว่าทำไมนายไปช่วยวอลเวต
Me?
ฉันเลยเหรอ
I've got a debt to repay.
ฉันมีหนี้ต้องชดใช้
Without her,
ไม่มี เธอ
there's no way I'd have ever found my blade again.
ฉัน ไม่มีทางเจอดาบของฉันอีกแน่
A demon repaying a debt?
ปีศาจ ที่ชดใช้หนี้อย่างนั้นเหรอ
Ridiculous.
ประหลาดจัง
As ridiculous as a pirate Moloch, you think?
ประหลาดเหมือนกับโจรสลัดมาหลักนั่นแหละว่าไหม เอ้ยไอเซนนี้แม่งเท่ว่ะ ผมชอบมากเลยแต่ไม่ว่านายจะมองยังไง
No matter how you look at it, there's nothing reasonable about our rogue existence.
มันก็ไม่มีเหตุผลหรอกเกี่ยวกับตัวเราและการมีอยู่ของพวกเรา
And in this brave new world governed by reason, a rogue can either rage and become a monster like me,
โลกใหม่ ที่ถูกปกครองด้วย เหตุผล ผู้คนนอกคอก ปลดปล่อยความดุร้ายแล้วกลายเป็นปีศาจอย่างฉันน่ะ
or...
Or band together with others.
หรือ รวมกลุ่ม กับคนอื่น
Like a ship full of pirates, perhaps.
อย่างเรือที่เต็มไปด้วยโจรสลัด
Exactly.
ใช่แล้วล่ะ
I admire Velvet's courage,
ฉันน่ะ ชื่นชมความกล้าของวอลเวตนะ
squaring off against the whole world on her own.
ต่อสู้ กับโลกทั้งโลกด้วยตัวคน เดียว
Few can accomplish that.
ถ้าเกิดจะทำได้เนี่ ย
It takes strength.
มันต้องใช้ความแข็งแกร่ง
Real strength.
แข็งแกร่งจริงๆ
And I'm curious where it comes from.
แล้วฉันสงสัย ว่าความแข็งแกร่งนั้นมาจากไหนกัน
So you're doing it for yourself after all?
งั้นนี่ก็ทำเพื่อตัวเองสินะ
Is that so wrong?
แล้วมันผิดหรือไงล่ะ เฮ้อ
No.
รู้ไหม
I'm the same.
ฉันก็เหมือนกัน
I need allies on my side, with the strength and courage to combat this
ฉันน่ะต้องการเพื่อน พ้อง คนที่มีความ กล้าและ แข็งแกร่ง
so-called order imposed by the Abbey.
คนที่กล้า ต่อต้านทางโบสถ์
But anyone who's willing to put up with the
แต่ใคร ก็ตาม ที่มีความเชื่อ
creed folly of Aifread's pirates
ที่ยิ่งใหญ่กว่าโจรสลัดอัลฟ รีดแล้วก็
has to be an even bigger fool than we are.
นั่น ก็โง่กว่าเราเยอะ
So I'm like you.
แล้วฉันก็เหมือนนาย นั่นแหละ
I want to know how deep her foolishness goes.
ฉันอยากจะรู้ ว่าเธอจะงี่เง่าไปได้ถึงขนาดไหน
She'd kill you if she heard that, you know.
เธอได้ยินนั่นเธอฆ่านายแน่รู้ไหม โอ้เหล้าจีนกับเหล้าฝรั่งนะฮะเหล้าญี่ปุ่นกับเหล้า ฝรั่ง
It's a compliment.
มันเป็นคำชมนะรู้ไหม
Fools that big aren't born every day.
ความงี่ เง่าที่เยอะขนาดนั้นน่ะไม่ได้มีขึ้นบ่อยๆอ่าฮะ
Aha. And I imagine your dear Captain Aifread's much the same.
จินตนาการได้เลยล่ะ ว่ากัปตันไอฟรีดของนายก็ต้องงี่เง่าเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
Aye.
ใช่
That man flies his fool flag proudly.
ไอหมอ นั่น โบกธงโง่ๆของเขาอย่างภูมิใจ <laughs> ก็คุยกันนะครับโอ้โห ซีนอารมณ์นะเนี่ย <laughs> ถ้าแปลไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่านั่นแหละ
The Shepherd Artorius, hmm?
นักบุญอาโทเรียสงั้นเห รอเขา
He's got the populace eating from the palm of his hand.
มี ความโด่งดังอยู่ในมือของเขา
I wonder,
อยากรู้จัง ว่าคม
Just how deeply will the fangs of our would-be tragic heroine scar this broken world of ours?
เขี้ยว ของผู้กล้าหญิงของเราเนี่ย จะสร้าง บาดแผล ให้กับโลกที่เจ็บปวดในนี้มากแค่
I've got a traitor to find, but in the meantime, this should be a good show.
ไหน ฉันน่ะ ต้องหาคนทรยศ แต่นี่ก็เป็นโชว์ที่ดีเหมือนกัน โอเคครับน่าจะจบแล้วนะครับ part นี้ <laughs> ผมว่าจะเอาแค่นี้แหละครับเดี๋ยวค่อยมาตามหาไอ้นั่นกัน part หน้าแล้วกันนะครับ ลองดูซิ ออกไปถ้าเกิดมีฉากคุยก็จะคุยนะครับแต่ถ้าไม่มีก็คงไม่มีอะไรเนี่ยเล่นเกมใช่ไหมไม่เล่นหรอกนะครับ ไปข้างนอกดีกว่านะ โอ้ cutscene
A scholar missing on the road to Gallus Lake.
นักเรียนหายไปบนถนนเหรอ
Strange request.
แปลกจัง
If they know where he vanished,
ใช่ถ้ารู้ว่าเขาหายไปที่ไหน
why don't they just look for him there?
แล้วทำไมไม่ไปดูเองล่ะ
Exactly.
ใช่ เลยล่ะ
And what's so illegal about a missing persons case that you gotta go to the underworld?
แล้ว ไอ้ งานเนี้ยมันผิดกฎหมายยังไงไม่เห็นเข้าใจเลย
I can think of a few possibilities,
จริงๆก็คิดไว้ ได้หลายอย่าง
but our job isn't to ask questions.
อะนะ แต่งานของเราไม่ใช่การถามคำถาม โอเคครับโอ้มีฉากคุยนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราไปคุยแล้วก็คุยเสร็จแล้วเราจบ part กันที่ตรงนั้นดีกว่าอ่ะมีอีกแล้วนะครับ Shadow Guild
A kind face for such a hard woman.
หน้าตา ดูเป็นมิตร แต่ว่าเป็นผู้ หญิงที่โหดน่าดูเธอรู้ด้วยว่าฉันปิดบังอะไรไว้
She knew about me and our cover. She's got ears everywhere.
เธอมี หูมีตาอยู่ทุกที่
And that's not all.
ไม่ใช่แค่นั้นนะ
She called the papers fake, but they're not.
เธอ บอกว่าเอกสาร นั้นปลอมแต่มันไม่
So she's got spies working on the inside, too.
ได้ปลอมเลย แ สดงว่าเธอมีคน ทำงานอยู่ด้านใน
I heard that her predecessor, Baskerville,
พอลองมาคิดดูแล้วเรื่องบาสเกอร์
was a monument against authority.
วิล เขาก็เหมือนตัวแทนของ ผู้ต่อต้านผู้มีอำนาจ
To think he was executed.
พอคิดว่าเขาโดนประหาร
They've lost their leader, but remain unconquered.
พวกนี้ไม่มีหัวหน้าแต่ก็ยังทำงานอยู่ไม่ใช่
Not an organization to trifle with.
That's how they have to be to take on the Abbey.
องค์กรที่ควรจะยุ่ง ด้วยนั่นแหละพวกเขาถึงอยาก จัดการทางโบสถ์
We'd better succeed on our missions,
พวกเราต้องทำ ภารกิจของเรา
and not just to get the information we need.
ให้เสร็จ เพื่อจะได้ข้อมูลนั้นที่เราต้องการใช่แล้วก็นะ
Yeah. Besides, I'd like to get another of those drinks, too.
ฉันอยากจะดื่มอะไร ฟรีๆอีก
You're a man of taste.
นายนี่ชอบดื่มจังนะ
That place always has the best.
ที่นั่นเนี่ยดีที่สุดเลย โอ้
You'd better work hard too,
นายก็ต้อง ทำงาน หนักนะรู้ไหม
if you want more Mabo curry.
ถ้าอยากจะได้แกงมาโบอีก
I will.
แน่นอนโอเค เดี๋ยวข้างหน้าอีกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราลองไปคุยกับเขาซะหน่อย โอ้ไม่ทำไมเขาหล่ออย่างนี้ใช่ใช่โอ้ไม่ใช่ละผิดอันนี้ครับ
That ceremony was simply fantastic.
การฉลองนั่นมันสุดยอดไปเลยนะ
Lord Artorius' speech was brilliant, of course, but
ท่านลอร์ดอาร์โทเรียส คำพูดของเขาสุดยอดมาก
Prince Percival was really something too.
แล้วเจ้าชายโพซิวอลก็สุดยอดเขา
He raises up Artorius to help the country and its people,
ยอมแต่งตั้งอาร์โทเรี ยสเพื่อช่วยประเทศแล้วก็
then willingly steps down.
ยอมที่จะถอยมาก้าว หนึ่ง
Now that's what I call a king.
นี่แหละคนที่ฉันเรียกว่าราชาละคิดอย่าง
You think so?
นั้นเหรอ
Well, to me, he just looks like a wimp.
สำหรับฉันมันดู เหมือนไอ้โง่เขาอาจจะ
He may look that way, but he has a great inner strength.
ดูแบบนั้นแต่เขาน่ะมีความ แข็งแกร่งมากรู้ไหม
He's excelled as a scholar and a leader since he was young.
เขาเรียน เก่ง ตั้งแต่ยัง เด็กๆแล้วล่ะเขามีงานอดิเรกเป็นคนเลี้ยง
His only hobby is falconry, but sadly I hear he hasn't had the time for it lately.
นก แต่น่าเสียดายเหมือนว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาเลยตอนนี้
You seem like a big supporter of his.
ดูเหมือนว่าจะชอบ เขามากเลยนะ
Well, he's got two younger brothers, but
จริงๆเขามีน้อง ชายอีก 2 คนนะแต่รู้กันแค่เรานะพวก
just between you and me, they're dolts.
นั้นน่ะ
Worse, they hang with a bad crowd.
แย่มาก
If anything were to happen to Prince Percival,
อยู่กับพวกเลวๆถ้าเกิด มีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าชาย
the future of Midgand would be bleak.
เพอร์ซิวอลอนาคตของมิดแกนดับ
I see.
วูบแน่
So everyone's hopes are riding on him then.
เข้าใจแล้วงั้นทุกคนก็หวังพึ่งเขาสินะ
Which means Midgand's vulnerable without him.
หมายความว่ามิดแกนจะไร้ค่าถ้าไม่มีเขาเหรอ ผมว่า part นี้เนี่ย เดี๋ยวเราจบกันแค่นี้ดีกว่าครับเดี๋ยวผม save ก่อนนะฮะแล้วก็ยังไงวันนี้ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับฝากกดติดตามฝากกดคอมเมนต์นะฮะแล้ววันนี้ผมก็ไปแล้วนะครับยังไงก็เจอกัน part หน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับเรือยังไม่เสร็จเลยแต่ว่าวันนี้รีบเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ไปแล้วสวัสดีครับ